สวัสดีจามูจากพี่ลำดวนจันทสิงค์่ะสวัสดีค่ะแมลีนค่ะสวัสดีน้องส้มสวัสดีมาดามแสงอาทิตย์ชัยหมกนะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิ์ค่ะสวัสดีพี่อัมพรนะคะน้องจินตนาใช่ค่ะน้องจินตนามาจากบ้านออแกนิกเอ๊ส้มไปส้มไปเจอคุณจินตนาจากเดว,วันจากน้องภูมินนะคะมีคุณจินตนาด้วยนะคะเพื่อนๆทักทาทยคุณจินตนาได้นะคะคุณจินตนา สวัสดีค่ะพี่หมูจากพี่เวทินค่ะค้างค่ะค้างใช่ของสมก็เป็นค้างๆค่ะพี่ลําดวนค่ะนะคะสวัสดีภูมิมินด้วยนะจ๊ะจากคุณจินตนาค่ะอ,อ๋อพี่ลําดวนบอกว่านึกว่ากินแต่ผักนะคะอ้าวๆโทรศัพท์วสวัสดีค่ะน้องส้มสวัสดีมาจากเพื่อนปีชาจิตพงษ์นะคะ ทำไมทำไมเป็นหนุนดวงเนตค้างแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวส้มเชคก่อนว่าส้มพัดทุกคนเลยลองสังเกตดูนะคะสวัสดีค่ะน้องหมูหมูจากแม่ละเมียสืบสาขาสวัสดีพาขวัญประโมกภูมิดิตค่ะในวันสันทารุันค่ะสวัสดีค่ะยายแตนจากคุณครูดวงใจนาดาบูรค่ะสวัสดีพี่วิไลวันจากมาดมแสงอาทิตย์ชัยหมกค่ะสวัสดีค่ะยายแต พีวิทย์ได้วันมาอัปเดตเลยค่ะได้กี่ดวงแล้วเพื่อนๆกาลังตื่นวันจากพี่อมพรค่ะสวัสดีค่ะพี่ลินจากพี่อมพรค่ะสวัสดีครับคุณอมพรจากพี่อิสระค่ะด้วยนะคะขอแบ่งพี่วันมาได้ยัย <c oughs> พี่เ์บอกว่าขอแบ่งพี่วันมาได้นะคะอินดิตรสวัสดีจ้าน้องผู้วินจากพี่ลำดวนจันทสิงห์นะคะ ด้วยนะคะคแถวภูเก็ตมีแต่คนรัเสเซียเดี๋ยวนี้ใช่ไหมพี่เวททินบอกนะคะสวัสดีครับคุณลินจากพี่อิสร์ใจนะดาบุตรค่ะ,ะพี่อิสระบอกเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาท,าทั้งไทยส่งกำลังใจนะคะวันนี้ขอกม่เอียดบอกว่ายังไม่เลิกงานนะคะสวัสดีคระพี่ละเอียดน,นะคะจากน้องออลินและพัค่ะ จากพี่วิรวรรค่ะสวัสดีครับคุณจินตนาจากพี่อิสระค่ะสวัสดีค่ะจินตนาจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีพี่อิสระจากมาดามแสงอาทิตค่ะสวัสดีค่ะพี่มารัจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีเยดินค่ะจากพี่ปิยพรนะคะสวัสดีจากพี่อิสระจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีป้าโมจากพี่กัญญาลัตค่ะสวัสดีค่ะเอ้ก็ไม่มีหลังบ้านนะ สวัสดีพี่รัตค่ะจากพี่ปิยพรอุปราค่ะสวัสดีพี่เพื่อนๆทุกท่านค่ะจากพี่ต้นคงสกรนะคะสวัสดีน้องต้นจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะน้องภูมินจากอัมพายค่ะน่าสงสารจังแต่คุณคุณครูดวงใจนะคะทานข้าวกันหรือยังคาน้องออนถามทุกคนว่าทานข้าวกันหรือยังคาสวัสดีค่ะพี่เอีดจากคุณครูดวงใจนี่พี่เอยดพี่เอยดนูเองค่ะจากน้องออลลินรดานะคะ โอ้ลินละพัดขออภัยค่ะน้องอ,อลิสสวัสดีค่ะน้องนุ้ยจากคุณครูดวงใจนดาบุตรนะคะสวัสดีเวทินจากพี่จัญญาเยี่ยมสะอาดค่ะสวัสดีครับคุณนุ้ยจากพี่เวทินค่ะดีเช่นเดิมนะคะทำในเอฟเฟกต์นี้มันคล้มๆครม,ม,มืด,มด มาซื้อฐานทุกวันรัเสเซียหล่อๆนั่นไงยายแตนบอกนะคะสวัสดีคุณต้นจากพี่อมพรนะคะไปไหนแล้วสวัสดีครับคุณต้นยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของพี่ส้มอนุพงสิทธิ์นะคะสวัสดีค่ะน้องวีไลฟ์วันจากพี่อมพรคําทูมค่ะสวัสดีค่ะคุณจินตนาจากพี่กัญญาลัตค่ะแม่พัชรินค่ะเพื่อนๆทานข้าวหรือยังคะเพื่อนพี่ชาทานข้าวหรือยังขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ เข้ามาทาักทายเพื่อนๆได้เลยนะคะทุกวันนี้เข่าก้าวหน้าสมัรสมัตแม่ไพรวันตอบกับเพื่อนปีชาน,นะจ๊ะสวัสดีคะ่ะน้องสม้มร้านวิวสวัสดีแม่พัชรินสอนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่สมุทรสาครอตุตรดิตเป็นยังเจอกันแว้มาทาักทายกันได้เลยนะคะออื <c> ื <oughs> สมัมวันนี้เป็นหน่วงๆเนาะขับรถก่อนคะ่ะโอเคคะ่ะแม่วันขับรถกลับบ้านดีๆนะคะยินดีที่ได้รู้จักน้องปีชานะคะจากพี่กัญญาลัตคําเสียงคะ่ะอีสวัสดีจามูจากพี่ลำดวนจันทสิงป์ค่ะสวัสดีคะ่ะแมลีนสวัสดีนุ้ยนะคะจากพาขวัญปะโมค่คะ่ะสวัสดีคะ่ะปะโม่จาก แสงดับปังเปมากเปหนักมากเลยพี่เวสวัสดีค่ะคุณจินตนาจากคุณอาจากพี่อมพรค่ะสวัสดีค่ะแม่อมพรจากน้องภูมินค่ะสวัสดีค่ะพี่หาสวัสดีค่ะพี่ไพวันจากพี่วิเลวันสันธารุไนค่ะมาดามแสงอาทิตย์ชัยโมค่ะสวัสดีค่ะคุณลาจากพี่อิสระค่ะสวัสดีพี่อมพรจากพี่กัญญาลัตคำเสียงค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุทโพสิทธิ์นะคะสวัสดีลุงปีช้า กดไลค์เลยกดไลค์เลยพี่จันยาต้องแบบนี้นะคะต้องแบบนี้พี่แป้นอาจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีครับคุณลินจากพี่อิสราค่ะสวัสดีค่ะน้องลินจากแม่นเมียดนะคะสวัสดีพี่เอียดค่ะฝนตกไหมน้องโซมไม่ตกเลยค่ะแม่เอร้อนมากตกเมื่อสองวันที่แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุทโพสิทธิ์หรือว่าน้องส้มนะจ๊ะอน้องส้มเปิดบ้านครึ่งชั่วโมงตั้งแต่หนึ่ง,งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะจริงๆวันนี้น้องส้มต้องอ่านเลยนะคะอ่าเลยสวัสดีรักจากป้าโมค่ค่ะสวัสดีป้าโม่จากครูใจค่ะสวัสดีพี่รักจากแม่เอกกลยาค่ะอยู่ค่ะสวัสดีครับน้องผู้จากพี่เวทินค่ะยังไม่ได้หยุมนานแล้ว พี่มาดามวันจันนะคะจากพี่เวทินคะ่ะสวัสดีค่ะน้องเอจากมาดามวิไลวันคะ่ะสวัสดีเดี๋ยว,ว,วเราไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสําหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาท,าทั้งไทยส่งกาลังใจนะคะวันนี้ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีคุณกะพะด้วยนะคะ จนะนาจากน้องภูมินค่ะมาส่งกําลังใจขอบคุณพี่อมพรนะคะสวัสดีค่ะพโมดออาสวัสดีค่ะพโมดจากพี่อมพรค่ะสวัสดีค่ะคุณวันจันนะคะจ้าจ้าพี่ลาดวนตอบกับภูมินว่าจ้านะจ้าพาลูกกินข้าวอาบน้ําค่ะโอเคค่ะน้องอ่อนพูดแล้วนะคะเพื่อนปีชาเนี่ยสวัสดีค่ะพี่ลาดวนหาหาเพื่อนปีชาหัดเราะด้วยนะคะเพื่อนปีชาก็สวัสดีพี่ลาดวนนะคะสวัสดีซอส้มคนสวย สวัสดีค่ะพี่เอจากคุณครูดวงใจนดาบุตรนะคะพัชลินนะคะสวัสดีค่ะคุณนุ้ยจากเพื่อนปีชาค่ะสวัสดีพี่อิสระนะคะจากพี่ปีรพร์ค่ะสวัสดีค่ะน้องเบจากคุณครูดวงใจนะคะ สวัสดีพี่ลัตจากมาดามแสงอาทิตย์ชัยโมกค่คะสวัสดีค่ะคุณลัตจากพี่อิสระค,ค่ะสวัสดีพี่อมครจากพี่กัญญารั์คำเสียงค่ะดีน้องไพวันนะคะจากแม่ละเมียนสืบษาค่ะนี่เช่นเดิมนะคะทำไมเอฟเฟกต์นี้มันคล้มคลืมมืดมืดอ่ะพี่แววใช่ไหมพี่แววขึ้นต่อซ้มใช่ไหม กำลังจะบอกว่าไม่ได้ทํากับข้าวให้หน้องส้มมาดามวิเลวันสันทารุันคะ่ะสวัสดีจา้าป้าโมจากพี่ลาดวนนะคะเหมือนกันเลยคะ่ะตกสองวันก่อน,อนใช่คะ่ะตกสองใจนะคะป,ปีชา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 ประโมเรียกเพื่อนปีชานะคะจะไปไหนมาก่อนมาก่อนมาก่อนเนี่ยเพิ่งไป <c oughs> จากพี่วิเลวันคะ่ะสวัสดีคับคุณจินตนาจากพี่อิสระค่ะสวัสดีค่ะจินตนาจากแม่พัชรินคะ่ะสวัสดีพี่อิสระจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะพี่ จากพี่เออจากแม่เอกัลยาค่ะ,ะปาโมบอกว่ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะยายเอจากพี่อ่าส้มใช้ wifi ค่ะส้มใช้ wifi บ้านนะคะสวัสดีคุณปรีชาจากพี่จัญญาเอี่ยมสะอาดไม่ใช่แบบนี้ค่ะไม่ใช่ <laughs> สวัสดีลำดวนจากพี่จัญยาเอี่ยมสะอาดค่ะออนไหนคะ อ่าทำไมค้างเนี่ยฝนตกใส่ไม่ต้องอาบแล้วจ้าไม่เอตอบกับอ่าเพื่อนซาอ่ะสวัสดีค่ะพี่เอียดจากพี่กัญญาลักษําเสียงค่ะสวัสดีค่ะพี่วานจากอ่น้องออลลิน